หนูเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ของนิวยอร์ก สันนิษฐานกันว่าหนูท่อหรือหนูสีน้ำตาลพวกนี้น่าจะอพยพจากยุโรปเข้าอเมริกามาในช่วงยุคสงครามปฏิวัติ กว่า สองร้อย ปีที่ผ่านมา พวกมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งและยากที่จะกำจัด สิ่งที่พวกมันทำก็คือการขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์และขยายพันธุ์ กระจายกองกำลังเข้าไปยึดครองพื้นที่ในท่อระบายน้ำ ในอุโมงค์รถไฟใต้ดิน ตามมุมถนน ตรอกซอกซอย และสวนสาธารณะในยามค่ำคืน ข้อมูลในปี สองพันสิบสี่ ระบุว่าหนูท่อในนิวยอร์กอาจมีจำนวนมากกว่า สอง ล้านตัว แต่การระบาดครั้งใหญ่ของโควิด สิบเก้า ทำให้วิถีชีวิตของพวกมันเปลี่ยนไป เมื่อมนุษย์พากันเก็บตัวอยู่ในบ้าน และร้านอาหารข้างทางก็ปิดตัวเป็นเวลานาน หนูท่อที่เคยรอเศษขยะเศษอาหารอยู่ในซอกมุมตึก ก็ขยายพื้นที่หากิน ออกมากลางแจ้งแบบไม่เกรงกลัวใครอีกแล้ว พวกมันทำรังในเครื่องยนต์ของรถที่จอดทิ้งไว้ โผล่ขึ้นมาหากินในห้องน้ำ และบุกเข้าไปในร้านอาหารที่กลับมาเปิดอีกครั้ง ไม่ใช่แค่สร้างความขยะแขยง แต่ยังเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค สองปีก่อนมีชาวนิวยอร์กเป็นโรคฉี่หนู สิบสี่ คน เสียชีวิต หนึ่ง คน ปีที่แล้วนักวิจัยยังพบว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า หลายสายพันธุ์จากหนูในท่อน้ำทิ้งด้วย
It is expensive enough to live in the city with our families and children.
นายกเทศมนตรีนิวยอร์กอีริกอดัมส์ตัดสินใจจะ
We don't need outside tenants like rats in
ไม่ทน ประกาศรับสมัครผู้ที่มีความมุ่งมั่นและสัญชาตญาณของนักฆ่า พูดง่ายๆคือใครก็ได้ที่สามารถล้างบางเผ่าพันธุ์หนูได้อย่างไม่รู้สึกผิดบาป ให้มารับตำแหน่งงานที่มีชื่อว่า Rat Czar หรือจักรพรรดิหนู เสนอเงินเดือนให้ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่ถึงหก ล้านบาทต่อปี คนที่มารับตำแหน่งนี้คือแคทลีน คาราดิ อดีตครูที่เคยมีผลงานการลดจำนวนหนูในโรงเรียนรัฐบาลประจำเมืองมาแล้ว
I will bring a science and systems-based approach to reducing New York City's rat population,
คาราดิบอกว่า เธอจะใช้หลักวิทยาศาสตร์และการทำงาน เป็นระบบ
with a strong focus
ในการลดจำนวน หนู
on cutting off the food,
ตัดขาดพวกมันจากแหล่ง อาหารแหล่ง
water, and shelter rats need to survive,
น้ำและที่พักอาศัย ขอให้ชาวนิวยอร์กทุกคนเตรียมพร้อมที่จะ
and ensuring every New Yorker is prepared to take up this mantle
รับบทบาทใน การต่อสู้ ครั้งนี้
in this fight.
แน่นอนว่าการแต่งตั้งคาราดิหมายถึงการที่นิวยอร์กกำลังประกาศสงครามกับหนูนับล้านตัวอย่างเต็มรูปแบบ
And with your help, we'll send those rats packing.
Like that quote.